สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแตงโมมาให้อะครับ
เอามาให้อีกแล้วเหรอ
เห็นว่าจูชอบเลยเอาแตงโม
น่าจะเขาชอบจูเหรอ
อืม ไม่หรอกเอาเงินไปให้เขาดีกว่า อันนี้เงิน
เฮ้ยไม่เอา
เอาเถอะค่ะเอา
ไม่เอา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 ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไปเถอะค่ะ
ไม่เอาจริงๆไม่เอา
เอาไปเถอะค่ะ
ไม่เอานะไม่เป็นไรไม่เอา
เอาเถอะ
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้โห โอ้
ทำไมยังไม่กลับมา
พี่
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา
พี่ พี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่คะ
ไม่เอาแล้ว